สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิเคราะห์ก่อนเกมกับพามเป็นเด็กผีประจำวันจันทร์ที่ 23 มิถุนายน 2568 วันนี้มีฟุตบอลมาวิเคราะห์ให้ฟังกัน 3 คู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เป็นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกที่สหรัฐเหมือนเดิม และนัดนี้เป็นนัดที่ 3 ของแต่ละกลุ่มแล้วนะครับ ประกอบด้วยอินเตอร์ไมอามี่พบพาเมรัสครับแอตเลติโกมาดริดพบโบตาโฟโก แล้วก็ซีเอนทรัลพบกับปารีสแซงต์แชร์แมนซึ่งก่อนจะไปฟังวิเคราะห์ทั้ง 3 คู่นะครับ ผมฝากครอบครัว TheChampioans community ฟุตบอลที่แม่นยำที่สุดในขณะนี้ สามารถเข้ามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้ที่ Line @g7777 ตามที่เห็นหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ โอเค เราเริ่มกันที่กลุ่ม A กันก่อนนะครับอินเตอร์ไมอามี่พบพาเมรัส พาเมรัสปัจจุบันนี้อยู่อันดับที่ 1 ของตารางนะครับ แข่ง 2 นัดมี 4 คะแนน ส่วนอินเตอร์ก็อยู่อันดับที่ 2 ของตารางครับ แข่ง 2 นัดมี 4 คะแนนเช่นกันนะครับ 2 นัดแรกของทั้งคู่เนี่ยชนะ 1 เสมอ 1 ทั้งคู่นะเราไปดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดกันครับ อินเตอร์ไมอามี่ใน 5 นัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาชนะ 3 เสมอ 2 และยังไม่แพ้ใครนะ ส่วนพาเมรัสครับ 5 นัดล่าสุดของพวกเขาเนี่ยเป็นการชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 แต่ในรายการนี้ก็ยังไม่แพ้ใครเช่นกันนะครับ คู่นี้เนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อนนะ และวันนี้เนี่ยเขา ให้พาเมรัสเป็นต่อเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าอินเตอร์ไมอามี่ที่เพิ่งเอาชนะปอร์โตมาและมีนักเตะระดับเรโอเนลเมสซี่เนี่ยผมเชื่อว่าอย่างน้อยๆ พวกเขาจะไม่แพ้พาเมรัสในวันนี้นะครับ ฉะนั้นคู่แรกมองไปที่อินเตอร์ไมอามี่ครับ ต่อด้วยคู่ที่ 2 ครับ ไปที่กลุ่ม B กันบ้างนะครับแอตเลติโกมาดริดพบกับโบตาโฟโกนะครับ คู่นี้แข่งกันตี 2นะแอตเลติโกมาดริดจากสเปนนะครับส่วนโบตาโฟโกจากบราซิลนะ คู่นี้เนี่ยโบตาโฟโกเนี่ยอยู่อันดับที่ 1 ของตารางเลยนะครับ แข่ง 2 นัดมี 6 คะแนน ส่วนแอตเลติโกมาดริดเนี่ยแข่ง 2 นัดมี 3 คะแนนอยู่อันดับที่ 3 ของตารางนะ คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ ส่วนฟอร์ม 5 นัดล่าสุดครับแอตเลติโกมาดริดชนะ 3 แพ้ 2 นะครับ นัดแรกแพ้ปารีสนัด 2 ชนะซีเอนทรัลนะ ส่วนครับโบตาโฟโกฟอร์มดีมากครับ 5 นัดล่าสุดพวกเขาชนะรวดเลยนะ และหน้าล่าสุดเนี่ยคือเป็นการพลิกล็อกชนะทีมแชมป์ยุโรปอย่างปารีสแซงต์แชร์แมนด้วยนะครับ และอย่างวันนี้ครับแอตเลติโกเป็นต่อมาเนี่ยผมมองว่าเหนื่อยครับจะชนะโบตาโฟโกได้คือพวกเขาเป็นทีมที่เหนียวแน่นมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างชนะก็ไม่เกิน 1 ประตูครับ และผมมองว่าถ้าคู่นี้จะให้ได้ลุ้นจริงๆ ผมมองว่าโบตาโฟโกเผลอๆยันเสมอได้เป็นอย่างน้อยนะ โอเค เพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยมองไปที่โบตาโฟโกนะครับ ต่อด้วยคู่สุดท้ายครับยังเป็นกลุ่ม B เหมือนเดิมนะครับ เป็นซีเอนทรัลพบกับปารีสแซงต์แชร์แมนนะครับ คู่นี้เตะกันตี 2เนาะซีเอนทรัลจากสหรัฐอเมริกานะครับ ส่วนปารีสจากฝรั่งเศสนะ คู่นี้นะครับเซนทรัลเนี่ย2นัดมีแค่0คะแนนนะครับอยู่อันดับที่สุดท้ายของตารางเลย ส่วนปารีสแซงต์แชร์แมนครับ2นัดมี 3 คะแนนอยู่อันดับที่ 2 ของตารางนะครับ เซียนเทลครับ5นัดล่าสุดพวกเขาชนะได้ 1 นัด แล้วก็แพ้ 4 นัด และเป็นการแพ้ 4 นัดรวดด้วยนะครับ ส่วนปารีสครับ 5 นัดล่าสุดพวกเขาเนี่ยชนะ 4 แพ้ 1 ก็คือพูดง่ายๆคือชนะมาตลอด ก่อนจะมาแพ้โบตาโฟโกแบบพลิกล็อก1-0นะครับ คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะ และฟอร์มล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าโบตาโฟโกแย่กว่าเยอะครับ คือปารีสอาจจะแพ้นะ แต่มันคืออุบัติเหตุทางฟุตบอลอ่ะ ปารีส control เกมได้มากกว่าโอกาสยิงมากกว่า แต่โบตาโฟโกเนี่ยใช้โอกาสที่มีน้อยได้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เหนียวแน่นมาก ซึ่งผมเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับโบตาโฟโกจะไม่เกิดขึ้นกับซีเอนทรัลนะครับ คือโบตาโฟโกเหนียวยังไงซีเอนทรัลทำอย่างนั้นไม่ได้ครับ เกมรับของซีเอนทรัลเนี่ยแย่มาก ฉะนั้นผมเชื่อว่าปารีสวันนี้ต้องการแก้ตัวใหม่นะครับ เพราะฉะนั้น ชนะขาดแน่นอนนะ การเป็นต่อถึง 2 ประตูผมมองว่าไม่ได้เยอะอะไรนะครับ เผลอๆวันนี้ปารีสจะชนะเป็น 3-4 ลูกหรือ 5 ลูกด้วยซ้ำนะ ฉะนั้นคู่นี้มองไปที่ปารีสแซงต์แชร์แมนครับ สรุป 3 คู่วันนี้ครับ อินเตอร์ไมอามี่พาเมรัสมองไปที่อินเตอร์ไมอามี่ครับแอตเลติโกมาดริดโบตาโฟโกมองไปที่โบตาโฟโกและคู่สุดท้ายครับซีเอนทัลปารีสแซงต์แชร์แมนมองไปที่ปารีสแซงต์แชร์แมนครับสุดท้ายผมฝากครอบครัว TheChampioans ไว้อีกครั้งนะครับ เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันเยอะๆนะ